กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะพี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้โค้ดนะวันนี้มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะผมก่อนจะไปดูโค้ดนะ ก็ต้องสมัครกันก่อนนะผมสำหรับวิธีการสมัครเว็บนี้นะผมก็ง่ายๆนะครับผมก็ทางด้านบนนะครับจะเป็น user นะครับผมบรรทัดที่2จะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่3ก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคน แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะทุกคน พอเข้ามาในหน้าเว็บนะผมก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะผมโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะครับผมก็คือเติมเงินครบ 299 นะครับจะได้เครดิตคูณ 2 ทันทีเลยนะครับผมเติม 300 ก็ได้ 600นะผมเติม 600 ก็ได้ เติม 600 ก็ได้ 1,200 เนาะประมาณนั้นนะทุกคน เติม1,000ก็ได้ 2,000 นะง่ายๆเลยนะทุกคน นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับผม ไปดูวิธีการเติมโค้ดกันหน่อยดีกว่าทุกคนสำหรับวิธีการเติมโค้ดนะผมก็เข้าไปที่เติมโค้ดนะครับผมแล้วก็นี่ฮะ เดี๋ยวใส่โค้ดตามพี่ได้เลยนะครับทุกคน DID-A 479นะทุกคน นี่ฮะ แล้วก็จะสอบครับผม เฮ้ยทุกคนพี่ได้100นะทุกคน เฮ้ย โคตรตึงอะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้นะก็ลองใส่ดูนะทุกคนโค้ดมีจำนวนจำกัดนะทุกคน นะครับผม บางคนอ่านไม่ได้นะทุกคนบางคนอ่านได้บางคนอ่านไม่ได้ก็ใครได้ก็อร่อยก็พิมพ์บอกด้วยนะครับทุกคนโอเคครับผมแล้วก็ <coughs> สำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้ผมก็จะเป็นการเติมแบบซองหวนนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองหวนไม่เป็นก็สามารถดูคลิปใน YouTube นะครับผมแล้วก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะทุกคนนะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับทุกคนนะพี่ดาวไอเดียอะไรดีนะทุกคนก็เดี๋ยวนี้จะมาเอาเป็นไอดีหัวค้างคาวแล้วกันเนาะนะครับผมหัวค้างคาวนะครับผมจัดไปครับทุกคน นี่ฮะ ใช่ครับผม โอเคสำเร็จแล้วครับผมได้ดีมาแล้วทุกคน ได้ดีมาแล้วครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่ามันจะเป็นอะไรนะเป็นยังไงนะทุกคนมี <coughs> ไอดีนี้เป็นไอดีเชื่อมเฟซนะทุกคนไปดูกันครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้พี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็เนี่ยเป็นหัวค้างคาวนะผมแล้วก็จะมีเสื้อไฟด้วยทุกคนโคตรตึงนะทุกคนแล้วก็มีหมัดไฟนะผมกางเกงปีกนกสีแดงนะทุกคน นี่หัวค้างคาว นี่แล้วอย่างตึงนะทุกคนมีปืน up level นะครับผมมีปืน up level 7นะผมเป็นซองยาวนะครับผมเนี่ย โคตรจะตึงนะทุกคนดูดิ สำหรับใครที่อยากมีไอดีแบบนี้นะผมก็ ลองมาสุ่มกันดูนะทุกคนนี่ฮะก็ยังตึงนะทุกคน นี่ ตึงๆไปฮะโอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ได้นี้เนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะทุกคน